สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอาต้นหอมกับกะหล่ำปีมาถนอมอาหารโดยการดองกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ อย่างแรกให้เอาต้นหอมกะหล่ำปีที่เหลือไว้ในตู้เย็นออกมา อย่างที่สอง เอาหาเกลือกับน้ำซาวข้าว อย่างที่สาม หาขวดโหล1ขวดนะคะ เอาต้นหอมกับกะหล่ำปีมาขยำเบาๆ เพื่อไม่ให้มีกลิ่น และจากนั้นก็เอาทั้งสองอย่างนั้นไป ล้างน้ำให้สะอาด ใส่ขวดโหล โรยเกลือ น้ำตาลนิดนึง แล้วเอาน้ำซาวข้าวใส่ลงไป แล้วปิดฝาขวดให้สนิท และจะได้กินประมาณ 1 คืนถึง 2 คืนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ